ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปนึงนะครับสำหรับช่อง weeburiram ห้าสิบเก้า chanel ช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับ ในเคสนี้นะครับเป็นตัวโทรศัพท์มือถือของตัว Realme นะครับโมเดลรุ่นก็คือตัว Realme C ห้าหนึ่ง นะครับจอแตกจอเสียนะครับจอเปิดจออ้ามาตามคลิปเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวเครื่องนี้นะครับก็มีอาการบิดเบี้ยวนะครับหรือว่ามีอาการผิดรูปนะครับบิดงอของตัวบอดี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ในการแกะเปลี่ยนหน้าจอนะครับแกะซ่อมของตัวโทรศัพท์มือถือ Realme C ห้าหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะครับลำดับแรกนะครับให้เรานำในส่วนของตัวถาดซิมออกให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวฝาหลัง Realme C ห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับฝาหลังจะมีลักษณะเป็นแค่ฝาหลังชั้นเดียวนะครับท่านสามารถทำการค่อยๆแซะตรงช่วงถาดซิมช่วงนี้นะครับให้เปิดอ้าออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะทำการค่อยๆแซะนะครับเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับ ครับก็สามารถค่อยๆนะครับใช้เล็บนะครับปลดไปโดยรอบนะครับเขาก็จะมีเขี้ยวมีล็อกในส่วนของตัวฝาหลังอยู่นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการค่อยๆง้างเปิดฝาหลังขึ้นมานะครับจะติดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปนำน็อตนะครับที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกให้หมดทุกตัวนะครับค่อยๆยกในส่วนของตัวแผ่นครอบบอร์ดออกนะครับแล้วก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วนะครับเราก็สามารถทำการยกฝาหลังออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ทุกท่านทำการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแพรหน้าจอออกให้เรียบร้อยครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ หน้าจอตัวใหม่ตัวนี้ก็ตรงรุ่นนะครับตัวโทรศัพท์ Realme C ห้าหนึ่ง นะครับเผื่อท่านไหนที่มีปัญหานะครับท่านก็สามารถทำการสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแอป Shopee เองนะครับแอป Lazada เองก็มีจำหน่ายนะครับก็ในเคสนี้นะครับผมสั่งมาจากตัวแอป Shopee นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ประกบในส่วนของตัวสายแพรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับลักษณะการวางหน้าจอก็ตามคลิปเลยนะครับหงายหน้าจอขึ้นมานะครับประกบสายแพรนะครับประกบแพรแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ครับก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับในการแกะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับเมื่อท่านได้หน้าจอมาแล้วนะครับท่านต้องทำการ test นะครับทำการทดลองหน้าจอก่อนทุกครั้งนะครับเพราะว่า ตัวหน้าจอนะครับเขาก็จะมีการประกันการ test อยู่นะครับถ้าท่านมีปัญหานะครับจอใช้ไม่ได้ในขั้นตอนการ test แบบนี้นะครับท่านก็สามารถทำการส่งเคลมกับตัวแทนจำหน่ายได้นั่นเองนะครับ ก็ในเคสนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำการตัดการตัดการเชื่อมต่อนะครับโดยการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่ได้เลยนะครับก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรหน้าจอออกครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการ test หน้าจอลองหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราค่อยมาทำการแกะในส่วนของพวกฟิล์มต่างๆออกครับ ครับก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเมื่อท่านทำการ test หน้าจอลองหน้าจอแล้วนะครับให้สังเกตด้วยนะครับว่าพวก ไอ ซี ต่างๆนะครับที่อยู่ช่วงล่างช่วงนี้นะครับเขามีการแปะในส่วนของตัวเทปกันช็อตมาหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าเครื่องถ้าหน้าจอตัวไหนนะครับที่ไม่มีการแปะเทปกันช็อตมานะครับท่านต้องหาในเรื่องของตัวเทปกันช็อตมาแปะให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ก็จะเป็นเทปกันช็อตนะครับลักษณะตามคลิปเลยนะครับหรือว่าท่านไหนไม่มีเทปในลักษณะแบบนี้นะครับท่านก็สามารถใช้สกอตเทปทั่วไปทำการแปะทับได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับของการเตรียมในส่วนของตัวหน้าจอนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการแกะหน้าจอตัวเก่าออกนะครับแล้วก็มาทำการวางหน้าจอตัวใหม่กันนะครับลำดับต่อไปนะครับที่เราจะต้องสังเกตนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับมีการตกหล่นมาแล้วก็ตัว body มีการบิดงอผิดรูปนะครับ ถ้าเครื่องไหนมีลักษณะแบบนี้นะครับท่านต้องทำการดัดในส่วนของตัว body ก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่ดัด body แล้วนะครับท่านไปวางหน้าจอลงไปนะครับไปติดกาวนะครับจอใหม่ของท่านนะครับก็จะไม่แนบสนิทนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของแสงลอดต่างๆตามมานั่นเองนะครับ ครับก็ในขั้นตอนของการดัด body ต่างๆนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับนำในส่วนของตัวบอร์ดออกมาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางท่านนะครับไปดัด body นะครับในขณะที่มีบอร์ดอยู่นะครับอาจจะทำให้บอร์ดได้รับการกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็ทำให้ตัวบอร์ดเสียหายนั่นเองนะครับท่านก็ต้องนำในส่วนของตัวบอร์ดออกมาตามคลิปนะครับแล้วก็ค่อยทำการดัดในส่วนของตัว body ให้ตรงนั่นเองนะครับ ครับก็ลักษณะการดัด body นะครับท่านก็ดัดในขณะที่มีจออยู่แบบนี้นะครับอย่านำจอเก่าออกนะครับเพราะว่าถ้าท่านนำจอเก่าออกแล้วไปดัด body นะครับการออกแรงเยอะๆนะครับอาจทำให้ตัว body มันแตกเสียหายได้นั่นเองนะครับ ก็ในขั้นตอนของการดัด body ยังไงผมขอข้ามขั้นตอนไปนะครับ ก็มาถึงนะครับในขั้นตอนที่ผมได้ทำการดัด body เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มานำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกครับ
ได้ยินไหมช่างบอกว่าแอปไทยพาณิชย์ใช้ไม่ได้ น่าจะเป็นจริงอ่ะ เพราะว่าเมื่อเช้ามาแกบอกว่า
ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับนำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มานำในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มนะครับสติกเกอร์ตัวใสๆตัวนี้นะครับลอกขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะไปทำการปลดในส่วนของตัวแพรหน้าจอกันครับ ก็ในคลิปนี้นะครับหน้าจอมันเปิดมันอ้าอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะนำหน้าจอเก่าออกมาได้ง่ายตามคลิปเลยนะครับ ครับก็สำหรับแนวทางการแกะหน้าจอนะครับ ท่านก็สามารถรับดูรับชมแนวทางจากคลิปอื่นได้นะครับ เพราะว่าแนวทางการแกะหน้าจอนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป่าด้วยลมร้อนนะครับ สอดด้วยแผ่นพลาสติกบางนะครับ ใช้น้ำมันลอนสันนะครับ หรือว่าน้ำยาละลายกาวช่วยนะครับ แล้วก็นำหน้าจอเก่าออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อนำหน้าจอเก่าออกมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไล่ทำความสะอาดนะครับ นำคราบกาวต่างๆออกให้หมดด้วยนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการดัด body ไปแล้วนะครับ เมื่อเรานำหน้าจอเก่าออกนะครับ เราก็ต้องทำการทดลองวางหน้าจอใหม่ลงไปดูนะครับ ว่าหน้าจอใหม่นะครับ มันได้แนบสนิทดีหรือยังนะครับ ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับ เมื่อผมได้ทำการวางหน้าจอใหม่ลงไปนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ตัว body กับตัวหน้าจอนะครับ ยังไม่แนบสนิทดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนวทางต่อไปนะครับ ผมก็ต้องอามาทำการค่อยๆดัดในส่วนของตัว body เพิ่มนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ แนวทางการดัด body นะครับ ท่านต้องวางหน้าจอเก่าลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าจอเก่านะครับ จะได้ประคองในส่วนของตัว body นะครับ ป้องกันในเรื่องของตัว body มันแตกเสียหายนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆทำการดัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันตรงแล้วนะครับ เราก็มาทำการทดลองวางในส่วนของตัวหน้าจอใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
มา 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 การทวงของ
ครับก็เมื่อผมได้ทำการดัดในส่วนของตัว body ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาทำการวางหน้าจอลงไปใหม่นะครับ ก็ในรอบนี้นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าหน้าจอตัวใหม่ของเรานะครับ ได้วางแนบสนิทเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั่นเองนะครับ
เขาทำก็บอกว่า
ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือ แนวทางการลงกาวหน้าจอนั่นเองนะครับลำดับแรกนะครับ ผมใช้กาวในส่วนของตัว iStick นะครับ ซึ่งเป็นปลายหัวเข็มนะครับ ลงในพื้นที่ด้านบนนะครับ ระวังในช่องลำโพงสนทนานะครับ ระวังในเรื่องของจุดเซ็นเซอร์นะครับ
ผู้หญิงเมื่อวาน ผู้หญิงน่าจะโอนเงินออกหมด
ครับก็มาถึงในส่วนของตัวกาวตัวต่อไปนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็คือเป็นตัว Number ที เจ็ดพัน ที่ มีเนื้อกาวสีดำนั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับ แนะนำนะครับให้ท่านดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ หรือว่าแนวทางการติดกาวหน้าจอต่างๆนะครับ ท่านสามารถที่จะย้อนตรงกลับไปตรงหน้าช่องนะครับ แล้วก็ไปดูในหัวข้อที่เขียนว่า playlist นะครับ แล้วก็ไปตรงหัวข้อที่เกี่ยวกับการติดกาวหน้าจอนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้หลายคลิปเลยนะครับสำหรับแนวทางการลงกาวหน้าจอต่างๆนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ playlist ได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับการลงกาวก็ลงกาวให้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับเขาก็จะมีพื้นที่นะครับมีรอยบ่านะครับในการลงกาวอยู่นะครับเราจะต้องไม่ลงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ลงน้อยจนเกินไปนะครับ การลงมากจนเกินไปก็ทำให้กาวเลอะกาวเยิ้มนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการวางหน้าจอนะครับการลงน้อยเกินไปนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของหน้าจออาจจะหลุดตามมานั่นเองนะครับ ตัวที่ผมแต้มอยู่นี้ก็คือเป็นตัว number ที แปดพัน นะครับผมจะแต้มไว้บางๆเหนือจุดเซ็นเซอร์นะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ลงกาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็พักกาวไว้สักครู่ตัวบอร์ดนะครับผมยังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปก่อนนะครับอ่ามันจะได้ไม่เกะกะในเรื่องของตัวบอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าหน้าจอตัวนี้นะครับเราก็ได้ทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆวางหน้าจอลงไปนะครับแล้วก็ไล่กดบริเวณมุมต่างๆนะครับให้มันลงล็อกสนิทดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการรัดด้วยหนังยางเหมือนเดิมนะครับการรัดรัดด้วยหนังยางแบบนี้นะครับก็แนะนำนะครับรัดไว้ประมาณสักสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับรอให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำการประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็ทางช่อง weeburiram ห้าสิบเก้า chanel แห่งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังทุกท่านที่แวะเข้ามารับดูรับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอตัดภาพไปถึงในขั้นตอนที่กาวมันแห้งสนิทดีนะครับเราก็มาทำการค่อยๆนำในส่วนของตัวหนังยางออกครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาวางในส่วนของตัวบอร์ดลงไปกันครับ ครับก็แนวทางนี้นะครับก็สำหรับการดัด body เท่านั้นนะครับท่านไหนที่ body มันตรงอยู่แล้วนะครับท่านก็ไม่ต้องทำการแกะบอร์ดออกมาตามคลิปนะครับในคลิปเป็นเพียงแนวทางการดัด body นะครับในเรื่องของท่านไหนที่ทำโทรศัพท์ร่วงมาหรือว่าตกกระแทกมานะครับหรือว่าการนั่งทับต่างๆเองนะครับแล้วก็ตัว body มันบิดงอนะครับท่านจะต้องทำการดัด body ก่อนวางหน้าจอทุกครั้งนั่นเองนะครับ ก็มาประกอบนะครับในส่วนของตัวสายแพต่างๆกลับคืนนะครับเสาสัญญาณอากาศต่างๆอย่าลืมนะครับก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ครับก็ตัวต่อไปนะครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับวางในส่วนของตัวแพรทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนะครับก็มาค่อยๆวางในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลงไปนะครับประกบในส่วนของตัวซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปิดในส่วนของตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ test หน้าจอกันนะครับ ครับก็ในสำหรับเคสนี้นะครับตัวหน้าจอก็ติดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ท่านไหนที่ทำเองนะครับก็ไม่ต้องประกอบตามผมก็ได้นะครับรอให้เครื่องมันติดขึ้นมาก่อนแล้วก็เทสหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับลูกค้ารอเอาเครื่องด้วยนะครับผมก็ต้องรีบทำการประกอบนะครับเพราะว่าผมก็มั่นใจในขั้นตอนของการประกอบนะครับว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็วางในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วลงไปนะครับแล้วก็ประกบในส่วนของตัวครอบบอร์ดลงไปนะครับแล้วก็ทำการไขน็อตกลับคืนให้หมดทุกตัวนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการไขน็อตกลับคืนหมดทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาค่อยๆพลิกในส่วนของตัวฝาหลังแล้วก็กดในส่วนของตัวฝาหลังให้มันลงล็อกสนิทดีนั่นเองนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ Realme C ห้าหนึ่ง นะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางแกะเปลี่ยนหน้าจอนะครับเผื่อท่านไหนที่ มีปัญหาในเรื่องจอแตกจอเสียนะครับท่านจะได้ทำตามคลิปได้นะครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอต่างๆนะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับเคสนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับหน้าจอของลูกค้าก็สามารถจะใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับก็สุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งแวะเข้ามารับดูรับชมนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็เพื่อชมคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ